ต่อไป ลาย ที่ ห้า นะคะ เราจะทำลายออคิดนะคะมันจะมีความแตกต่าง เพิ่มขึ้นมาคือจากเราพับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตอนนี้เราแบ่ง center ตรงกลางก่อนนะคะทุกครั้งที่ทำงานคือแบ่ง center ตรงกลางในการพับนะคะแล้วก็ คลี่ออกมาแล้วด้านล่างนะคะใช้มือ พับทบลง center ตรงกลางแล้วให้ขนานกับลำตัวตลอดนะคะแล้วใช้สันมือ รีดนะคะแล้วด้านบน ให้ทบลงมา เป็นการแบ่ง center ของผ้าสัดส่วนที่สำคัญก็คือหนึ่งแบ่งครึ่งสองสันต้องเกิดความคมนะคะมันจะได้ลักษณะตรงนี้นะคะจำไว้เลยว่าลายออคิดมันจะต้องมีกลีบหรือลายกล้วยไม้นะคะเราก็จะต้องมีกลีบแบบนี้โดยการพับให้ สองด้านมาชนกันแล้วพับครึ่งนะคะ พับครึ่ง ให้เป็น กี่ทบคะตรงนี้แล้วใช่ไหมคะแบ่งครึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พับทบค่ะพับทบซ้ายรีด ขวารีดครูจะไม่ใช้มือแบบนี้ลูบเลยนะคะเพราะว่าลายมือเราจะสกปรกเมื่อโดนฝ่ามือมือเราสัมผัสกับผ้าเนปกินมากๆมันก็จะทำให้ผ้าเนปกินเราน่ะสกปรกนะคะอ่ะต่อไป เมื่อพับได้แล้วรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ center อีกแล้วทำไมครูจะต้องพูดถึงเรื่องของ center คือสัดส่วนของกึ่งกลางของผ้าสันขอบนะคะแบ่งสอง อ่ะแบ่งครึ่งก่อนแบ่งครึ่งก่อนแล้วแบ่งสัดส่วน ครึ่ง ตรงกึ่งกลางให้มาชนกันนะคะเราทำเป็นรอยก่อนนะคะอ่าด้านซ้าย ก็ครึ่งหนึ่งให้ชนกึ่งกลางเห็นไหมคะ ด้านซ้ายอ่าดูนะคะ replay อีกรอบหนึ่งนะคะ center ตรงกลางเราแบ่งครึ่งของสองส่วนอ่าก็เป็น เป็นช่องลายช่องหนึ่งช่องสองเห็นเห็นรอยไหมคะ เพื่อเป็นการเกณฑ์ให้เรารู้ว่าหนึ่งการแบ่งสี่ส่วนจะต้องทำไมคะช่องสี่ส่วนเราจะต้องทำไมคะเท่ากันเมื่อได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะตรงนี้ หนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องเมื่อได้สี่ช่องแล้วนักเรียนทำไมคะกลับ กลับอีกด้านหนึ่ง เหมือนลายพับเมื่อกี้นะคะกับอีกด้านหนึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าอันนี้เข้าอันนี้ออกกลับไปกลับมาแต่วิธีการทำของครูก็คือให้แบ่ง center แล้วก็สี่ส่วนต้องเท่ากันนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอันนี้เหมือนรูปตัวอะไรคะเหมือนรูปตัว M อันนี้ M เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ อันนี้คือลักษณะของตัว M ให้เราสังเกตว่าเอ่อเมื่อเราอยู่ต่อหน้าตัวเรามันมีสองด้านด้าน M กับด้านที่มีหลายกลีบนักเรียนจะงงนะคะลายนี้จะจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าอะไรหนึ่งเราจะงงว่ามันมี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ แล้ว M ตรงไหนหนูจะสังเกตตรงไหนอ่ะวิธีการทำง่ายๆให้เราใช้มือขวานักเรียนสังเกตนะคะมือขวาจับตัว M M ที่เป็นสันแล้วมือซ้ายหนูเห็นไหมคะว่ามันเป็นตัว M ซึ่งมีหลายส่วนนะคะวิธีการง่ายๆดูสังเกตเมื่อเราพับได้แล้วเป็นตัว M ใหญ่ก็คือมีแต่สันอีกด้านหนึ่งเราใช้มือขวาจับ M ที่เป็นสันเราเห็นด้านนี้ใช่ไหมคะมีหลายกลีบหรือมีหลายอันที่มันซ้อนกันววิธีการทำคือหนึ่งนะคะด้านด้านซ้ายเราพับเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรคะสามเหลี่ยมเส้นทะแยงนะคะสามเหลี่ยมเส้นทะแยงแล้วก็จับก่อนดูนะคะสามเหลี่ยมเส้นทะแยงแล้วมือขวาจับนะคะมือซ้ายเราวิธีการทำง่ายๆเส้นทะแยงเห็นไหมคะเส้นทะแยงแล้วใช้สันทำไมอ่าเรายังไม่ถนัดเราเอาลงกับขอบโต๊ะเส้นทะแยงอ่าสันรีดก่อนนะคะแล้วก็จำไว้เลยว่ามือขวาจับตรงสันตัว M กลีบตรงนี้เห็นไหมคะมันมันเริ่มนักเรียนเริ่ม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 เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันเริ่มจะมีกลีบอีกแล้วเราก็ทำไมคะด้านขวาด้านด้านซ้ายที่เราพับกลีบไว้เป็นตัว M เราเปลี่ยนข้างมาจับด้านซ้ายเมื่อกี้จับด้านขวาเมื่อกี้จับด้านขวานะคะพับใช่ไหมคะเมื่อกี้จับด้านขวาพับให้มันเป็นสามเหลี่ยมทั้งสองด้านมือขวาเสร็จเรียบร้อยเราย้ายมาด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายเราก็จะเห็น M ตรงนี้กลีบมันจะเท่ากันลายนี้จะยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะงงว่า M อะไรมันจะมี M M ที่เป็นสัน M ที่เป็นกลีบหลายกลีบเราจะงงว่ามันทำยังไงมันรูดยังไงอ่าดูนะคะใช้มือขวาเราเห็นกลีบตรงนี้ใช่ไหมคะตรงกลางตรงเนี้ยอ่ะเราใช้มือดันค่ะดันให้มันลงสุดเลย ดันให้มันลงสุดเลย โดยที่ว่าปลายตรงนี้นะคะ มันจะต้องเป็นเส้นทะแยง เห็นไหมคะ ปลายมันจะต้องเป็นเส้นทะแยงแหลมนะคะ หมายความว่าเมื่อกี้นี้ด้านสันที่เป็นตัว เอ็ม เราไว้ด้านขวา พอเราพับกลีบแล้ว เรากลับมาได้ด้านซ้าย แล้วกลีบตรงนี้นะคะ มันซ้อนกันอยู่ เราจะทำยังไงให้กลีบมันตรงข้ามและพับเป็นสามเหลี่ยมได้ ใช้มือขวาดันนะคะ ดัน ดันโดยการลูดลงมาให้มันเป็นสามเหลี่ยม กลีบนักเรียนสังเกตนะคะ ข้างซ้ายกับข้างขวา กลีบเริ่มแหลมและก็คือการพับเป็นสามเหลี่ยมเส้นทะแยงนะคะ สามเหลี่ยมเส้นทะแยงดูสังเกตตรงนี้เลย เส้นนี้เป็นเส้นทะแยง ด้านนี้ก็ต้องเป็นเส้นทะแยง เราทำทีละด้าน ครูจะให้ทำทางด้านด้านขวาก่อนนะคะ ด้านขวา เหลือกลีบหนึ่งค่ะหนึ่งสองอันนี้อีกกลีบหนึ่งดันค่ะดันดันนักเรียนดูนะคะดันให้มันสุดสุดตรงนี้แล้วสังเกตตรงนี้นะคะปลายค่ะปลายมันจะแหลมดันให้สุดแล้วกลีบตรงนี้มันก็จะเป็นอะไรคะ เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันอ่านี้ด้านขวาเห็นไหมคะนักเรียนจะเห็นไหมคะว่าด้านขวาเสร็จไปแล้วหนึ่ง หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนมีสามส่วนเสร็จเรียบร้อยละหนึ่งด้านอ่านักเรียนดูอีกด้านหนึ่งใช้มืออะไรใช้มือซ้ายจับด้านที่เราทำไมคะทำกลีบเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องสังเกตนะคะว่าการทำลายออคิดมันจะยากตรงที่ว่าเราจะต้อง ทำกลีบให้มันเป็นกลีบสามเหลี่ยมและเท่ากัน โดยที่ว่าทำทีละด้านเริ่มสังเกตดูแล้วนะคะปลายมันจะต้องแหลมเท่ากันด้านขวา จับอีกกลีบหนึ่งอันนี้กลีบที่หนึ่งนะคะกลีบที่หนึ่งสามเหลี่ยมกลีบที่สองมันยังซ้อนอยู่ เราก็ ทำไมคะลูดลงโดย มือเราปล่อยตามสบายนะคะโดยใช้ใช้นิ้วนะคะ ลงค่ะทำให้มันได้ปลายสามเหลี่ยมแล้วสังเกตว่าตรงนี้มันจะต้องทำไมคะแหลมและเท่ากันเห็นไหมคะเวลาการทำหนึ่งด้านซ้ายด้านขวาเส้นขนานต้องทำไมคะใช้สันมือลูบแล้วก็ตรงนี้ลูบแต่ถ้าเกิดเราบังเราแบ่งสัดส่วนไม่เท่ากันการทำลายเนี้ยนะคะลายออคิดหรือลายกล้วยไม้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเราพับเก็บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างซ้ายกับข้างขวาเราก็จะวางทบกันในงานของจัดเลี้ยงอ่านักเรียนดูเวลาจะคลี่ใช้ใช้ยังไงนะจะตั้งอย่างนี้เลยเหรอหรือว่าจะตั้งอย่างนี้เลยเหรอไม่ใช่นะคะนักเรียนจะต้องทำอย่างนี้ ใช้มือซ้าย มือขวา ใช้นิ้วโป้งนะคะ คลี่และให้ขนานกับ ขอบโต๊ะ เห็นไหมคะ ให้ขนานกับขอบโต๊ะ เราจะเห็นว่ามันเป็นลายอะไร เห็นไหมคะ ขนานกับขอบโต๊ะ เห็นไหมคะ เอ่อ ขนานกับขอบโต๊ะ มันก็จะเป็นลาย ออคิด หรือเราเรียกกันว่า ลาย กล้วยไม้นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ คลี่ตรงนี้นะคะ ดู เวลาครูคลี่ก็คือจับตรงนี้ด้านซ้าย จับด้านขวา แล้วก็ แนบกับตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นลายออคิดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลาย ออคิดนะคะ
เธอไม่มีฝีมือชน
ความถนัดคนเราต่างกันอาชีพในโลกมีอีกเป็นร้อยพันบางคนได้แต่นั่งเพ้อวาดฝันบางคนฝึกฝนและลงมือทำเขาทุ่มเทเขาใช้เวลาไม่ง่ายดายกว่าจะได้มาขอบคุณในทุกสิ่งที่ผ่านมาฝีมือชนคนมีคุณค่า
เดินไฟฟ้า
สร้างสะพาน
ต่อประปา
ถึงทุกบ้าน
เจาะภูเขา
จดใต้น้ำ
อีกเป็นล้านการงานที่เราทำเองไม่ได้